السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد. ขอความสุขสันติพระเมตตาและความจำเริญจากเอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประสบแด่ท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่าน ชื่อบ้านนามเมืองในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานในวันนี้ เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับ ศาสดาประกาศกก็คือบรรดาอัมบียะอุลลอฮ์ บรรดาศาสนทูตของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ซึ่ง บรรดาบุคคลเหล่านี้นั้นมีความเกี่ยวข้องกับสถานที่ ซึ่งอาจจะไม่ได้ถูกระบุไว้ทั้งหมด ในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน หรือในสุนนะห์ของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แต่ทว่า ในกรณีของการศึกษาเกี่ยวกับอัตชีวประวัติของบรรดาบุคคลสำคัญเหล่านี้นั้น ก็น่าที่จะเรียนรู้ ถึงสถานที่ที่เข้ามาเกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นสถานที่เกิด สถานที่ของการพำนักอาศัย ตลอดจนสถานที่ฝังศพของบรรดาบุคคลเหล่านี้ ซึ่ง โดยส่วนใหญ่แล้วก็เป็นการรวบรวมในตำรับตำราทั้งหลายแหล่ซึ่งมีระบุเอาไว้ อาจจะไม่ใช่ชื่อบ้านนามเมืองที่ถูกระบุไว้ด้วยการออกชื่อในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานโดยตรง แต่เพื่อการเรียนรู้ที่จะได้ครอบคลุม ในเนื้อหาสาระข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับบรรดา ศาสดาประกาศกเหล่านี้ก็เป็นเรื่องที่สมควรจะนำมาระบุกล่าวเอาไว้ เราขอเริ่มด้วยกับ ศาสดาประกาศกท่านแรกก็คือท่านนบีอาดัมอะลัยฮิสสลาม ผู้เป็นปฐมบุรุษเป็นมนุษย์คนแรกของโลก ที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงบังเกิดท่านนบีอาดัมอะลัยฮิสสลามนั้น มาจากดิน อีกทั้ง ท่านนั้นได้ชื่อว่าเป็นอบุลบะชัรอัลอวัล ก็คือบิดาแห่งมนุษยชาติท่านแรก ส่วนบิดาแห่งมนุษยชาติท่านที่สองก็คือท่านนบีนูฮ์อะลัยฮิสสลามซึ่งจะกล่าวถึงต่อไป ชื่อของท่านนบีอาดัมอะลัยฮิสสลามนั้นได้ถูกระบุเอาไว้ในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน25 ครั้งด้วยกัน ปรากฏอยู่ใน25 อายะห์ จากซูเราะห์ต่างๆอันได้แก่ซูเราะห์อัลบะเกาะเราะห์ อาลีอิมราน อัลมาอิดะห์ อัลอาราฟ อัลอิสราอัลกะฮฟิ มารยัม ตอฮาและยาซีน เรื่องราวการบังเกิด หรือการกำเนิดท่านนบีอาดัมอะลัยฮิสสลามนั้นได้ถูกระบุไว้ ค่อนข้างจะละเอียดในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน แต่ประเด็นที่จะนำเสนอ สำหรับท่านผู้ฟังที่เคารพรักทั้งหลายนั้นก็คือประเด็นที่เกี่ยวข้องกับ สถานที่ ที่ท่านนบีอาดัมและซิติฮาวะนั้น ได้ อาศัยอยู่ก่อนหน้าที่จะ ถูกนำลงมายังโลกใบนี้ ในหนังสือกอศซุลอัมบิยะ ของ ท่านเชคอับดุลวะฮาบอันนัจญาร ท่านได้ ระบุว่า บรรดานักวิชาการนั้นมีความเห็นต่างกัน เกี่ยวกับคำว่าอัลญันนะห์ซึ่ง หมายถึงสวงสวรรค์ ว่าเป็นสวงสวรรค์ที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ท่านนบีอาดัมและซิติฮาวะนั้นได้อาศัยอยู่ ต่อมาก็เกิดเรื่องเกิดราวอย่างที่เราทั้งหลายนั้นได้รู้กัน จากการล่อลวงของอิบลิสละนะตุลลอฮิอะลัยฮิ อันเป็นผลทำให้บุคคลทั้งสองนั้นต้องออกจาก สวงสวรรค์ดังกล่าว นักวิชาการก็มี มุมมองที่แตกต่างกันในเรื่องดังกล่าวนี้ ว่าสวงสวรรค์ดังกล่าวนั้นคือญันนะตุลมะวา คือสวงสวรรค์ซึ่งพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงสัญญาไว้กับบรรดาผู้ที่มีความยำเกรงในพระองค์ ว่าพวกเขาเหล่านั้นจะได้เข้าสู่สวงสวรรค์ดังกล่าวในอาคิเราะห์ หรือว่าเป็น ญันนะตุนมินญันนาติลอัรฎิ คือสวนหนึ่งจากบรรดาสวนที่อยู่บนหน้าพื้นโลกนี้ บรรดาปวงปราชญ์ก็คือจุมฮูรอัลอุลามะนั้น ต่างก็มีความเห็นว่า สวงสวรรค์ที่องค์พระผู้เป็นเจ้าได้ทรงดำรัสให้ท่านนบีอาดัมและซิติฮาวะ ได้พักอาศัยอยู่ ในสวงสวรรค์นั้นก็คือญันนะตุลมะวา ในพระดำรัสที่ระบุว่า วะกุลนายาอาดัมุสกุนอันตะวะซาวจุกัลญันนะตะ และเรา ได้กล่าวว่าโอ้อาดัมเอ๋ย เจ้า และภริยาของเจ้า จงอาศัยอยู่ในสวงสวรรค์นั้นเถิด นักวิชาการที่เป็นจุมฮูรอัลอุลามะคือปวงปราชญ์นั้นก็บอกว่าหมายถึงญันนะตุลมะวา คือสวงสวรรค์ บนฟากฟ้า เบื้องบน เป็นการยึดตาม นัยยะที่ปรากฏชัดของอายะห์ต่างๆในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานตลอดจนบรรดาหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ซึ่งท่าน อิหม่ามอิบนุกะซีรได้ระบุเอาไว้ในหนังสืออัลบิดายะห์วันนิฮายะห์ว่า ในทัศนะของนักวิชาการส่วนใหญ่ที่บอกว่าหมายถึงญันนะตุลมะวา ก็คือ เป็นทัศนะที่ มี น้ำหนัก แล้วก็ปรากฏชัดตามนัยยะบ่งชี้ของตัวบทหลักฐาน แต่นักวิชาการอีกส่วนหนึ่งนั้นได้ระบุว่า أن الجنة التي سكنها آدم وحواء كانت من جنات الدنيا ว่าสวงสวรรค์ซึ่งท่านนบีอาดัมและซิติฮาวะ ได้อาศัยอยู่นั้นเป็น สวนหนึ่งจากบรรดาสวนในโลกดุนยานี้ เหตุผลของนักวิชาการฝ่ายนี้ก็คือว่า เนื่องจากว่าท่านนบีอาดัมอะลัยฮิสสลามนั้น ได้ถูก กำหนดเป็นภารกิจว่าจะต้องไม่ รับประทาน จากต้นไม้ ผลของต้นไม้ดังกล่าว อีกทั้งท่านนบีอาดัมอะลัยฮิสสลามนั้นก็ได้นอนหลับพักผ่อนในสวงสวรรค์ดังกล่าว แล้วก็ถูกนำเอาออกมาจากสวงสวรรค์นั้น ซึ่ง ทั้งหลายทั้งปวงนี้ มันค้านกับ สภาพของญันนะตุลมะวา ซึ่ง ในนั้นเนี่ยชาวสวรรค์ก็จะไม่มีการหลับนอน อีกทั้งเมื่อผู้ใดได้เข้าไปสู่สวงสวรรค์ดังกล่าวนั้นแล้วก็จะไม่ถูกอัปเปหิออก ทัศนะฝ่ายนี้นั้นมีรายงานมาจากท่านอุบัยอิบนุกะบินท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอับบาส ท่านวะฮ์อิบนุมุนับบะห์ ท่านซุฟยานอิบนุอุยัยนะห์ และท่านอัลกอดีมุนซิรอิบนุซะอีดอัลบัลลูตีกอดีอัลญะมาอะห์ ก็ได้เลือกทัศนะนี้เอาไว้ในตัฟซีรของท่าน ตลอดจนท่านยังได้ เล่าถึงทัศนะนี้ว่ามีรายงานจากท่าน อัลอิหม่ามอบูฮานีฟะห์และก็สานุศิษย์ของท่าน ท่านอบูอับดุลลาห์มุฮัมมัดอิบนุอุมัรอัลราซีอิบนุคอตีบอัลไร ก็กล่าวไว้ในตัฟซีรของท่านจากท่านอบิลกาซิมอัลบะลคี ท่านอบีมุสลิมอัลอัศบะฮานี และอัลกุรตุบีก็ได้รายงานถ่ายทอดเอาไว้ในตัฟซีรของท่าน ว่าเป็นทัศนะของฝ่ายพวกมุอ์ตะซิละห์หรืออัลกอดรียะห์ อย่างไรก็ตามเราได้ข้อสรุปจากมุมมองที่มีความเห็นต่างกันของบรรดานักวิชาการเหล่านี้ว่า 1. สวงสวรรค์ที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงมีบัญชาให้บุคคลทั้งสองคือท่านนบีอาดัมอะลัยฮิสสลามและซิติฮาวะ ได้อยู่อาศัยในสถานที่แห่งนั้นก็คือญันนะตุลมะวา ฝ่ายที่สองบอกว่าเป็น สวงสวรรค์อื่นนอกเหนือจากญันนะตุลมะวาที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรง สรรสร้างขึ้นมา เพื่อเป็นการพักอาศัยของท่านนบีอาดัมและซิติฮาวะเป็นกรณีเฉพาะ ฝ่ายที่สามหรือว่า ทัศนะที่สามที่สรุปได้ก็คือว่าเป็นญันนะตุนมินญันนาติลอัรฎี เป็นสวงสวรรค์หนึ่งหรือเป็นสวน จากสวนที่อยู่ในพื้นโลกนี้ ส่วนทัศนะที่สี่ก็คืออัตตะวะกุฟุฟีอัมริฮา ยุติในการที่จะไปลงลึกในรายละเอียด ของกรณีดังกล่าวนั้น ซึ่ง เชค อับดุลวะฮาบอันนัจญารนั้นท่านก็เห็นด้วยกับทัศนะที่ว่า มอบหมายเรื่องของสวงสวรรค์ดังกล่าวนั้นไปยังความรู้ของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พอพระองค์ทรงรู้ดีว่า สวงสวรรค์ดังกล่าวนั้นอยู่ในชั้นฟ้าหรือว่าอยู่ในโลกนี้ อย่างไรก็ตาม ในประเด็นดังกล่าวนี้ ก็มี สิ่งที่บรรดานักวิชาการต่างๆก็ซักค้านกันซึ่งผมคงจะไม่นำรายละเอียดมาบอกกล่าวในส่วนนี้ ประเด็นที่เกี่ยวข้องกับท่านนบีอาดัมอะลัยฮิสสลามและซิติฮาวะนั้นก็คือ ในอายะห์ที่บอกว่า วะกุลนะฮบิตูและเราได้มีบัญชาหรือเราได้กล่าวว่าพวกเจ้าทั้งหลายนั้นจงลงไปเถิด อันนี้ก็เป็นฝ่าย นะเป็น ซอฮิรุลอายะห์หมายความว่า เป็นนัยยะบ่งชี้ที่ปรากฏชัดจากตัวบท ว่าคำว่าลงเนี่ยก็หมายความว่ามาจากที่สูงลงสู่เบื้องต่ำก็คือจากสวงสวรรค์ญันนะตุลมะวา สู่โลกใบนี้ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่มายืนยันรับรองทัศนะของฝ่ายที่บอกว่า สวงสวรรค์ที่ท่านนบีอาดัมและซิติฮาวะได้อยู่อาศัย ตามพระบัญชาของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นคือญันนะตุลมะวา แต่ว่าเหตุที่ บุคคลทั้งสองนั้นได้ถูกอเปหิออกจากสวงสวรรค์นั้น ก็เป็นไปตามพระประสงค์ของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่พระองค์ได้ทรงกำหนดเอาไว้แล้วว่า พระองค์จะสร้าง บุคคลที่ทำหน้าที่เป็นคอลีฟะห์ เป็นผู้สืบทอดซึ่งหมายถึงผู้ที่จะนำเอา หลักชะรีอะห์ก็คือ นิติบัญญัติทั้งหลายแหล่ที่เป็นพระบัญชาของพระผู้เป็นเจ้านำมาบังคับใช้ในโลกดุนยานี้ ซึ่งปรากฏชัดเจนอยู่ในอายะห์ที่บอกว่า วะอิซกาลร็อบบุกะลิลมะลาอิกะติอินนีญาอิลุนฟิลอัรฎิคอลีฟะห์ และจงรำลึก ขณะที่องค์พระผู้เป็นเจ้าของท่านนั้นได้ทรงกล่าวแก่บรรดามาลาอิกะห์ทั้งหลายว่า ข้านี้จะได้สร้างหรือได้กำหนดคอลีฟะห์ขึ้นในโลกใบนี้ เพราะฉะนั้นคำว่า ญาอิลุนฟิลอัรฎิคอลีฟะห์นั่นคือ เป้าประสงค์ที่พระองค์นั้นได้ทรงสร้างท่านนบีอาดัมมาเพื่อที่จะให้มาอยู่ในโลกดุนยานี้ แต่ว่าสวงสวรรค์นั้นก็เป็นสถานที่กำเนิด และก็เป็น ที่พักชั่วคราวว่างั้นเถอะ ในส่วนที่บอกว่าวะกุลนะฮบิตู และเราได้มี บัญชาได้มีคำกล่าว บอกว่าพวกเจ้าทั้งหลายนั้นจงลงไป ลงมาเนี่ยลงมายังที่ใด บนหน้าโลกดุนยานี้ มีรายงานจากท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอับบาสรฎิยัลลอฮุอันฮุมา ท่านได้ระบุว่า ท่านนบีอาดัมอะลัยฮิสสลาม ท่านซิติฮาวา และอิบลีสตลอดจนงูที่เข้ามาเกี่ยวข้องในเรื่องราวของการล่อลวงนั้น ได้ลงมายังผืนแผ่นดินนี้ ซึ่งมีชื่อเรียกว่าดุจนาซึ่งตั้งอยู่ระหว่างนครมักกะฮ์กับเมืองอัตตออิฟ บางก็บอกว่าท่านนบีอาดัมอะลัยฮิสสลามนั้นท่านลงมาที่เนินเขาอัสซอฟา ส่วนท่านหญิงฮาวานั้นลงมาที่อัลมารวะห์ ซึ่งเป็นเนินเขา ที่อยู่ ในทางมัสอาก็คือทางซะแอนั่นเอง และมีรายงานจากท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอับบาสรฎิยัลลอฮุอันฮุมาเช่นเดียวกันว่า อันนะฮูฮะบะตะฟีอัรฎิลฮินดี ท่านนบีอาดัมอะลัยฮิสสลามนั้นได้ลงมาในพื้นแผ่นดินของอินเดียหรือชมพูทวีป ท่านอิบนุซะอดินท่านอิบนุอาซากิร ได้บันทึกรายงานจากท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอับบาสรฎิยัลลอฮุอันฮุมา กล่าวว่า อุฮบิตอาดัมบิลฮินดี วะฮาวาอุบิจุดดะตะ فجاء في طلبها حتى أتى جمعا وهو مزدلفة وهو المشعر سمي جمعا لاجتماع الناس به فازدلفت إليه حواء فلذلك سميت المزدلفة ท่านนบีอาดัมนั้นได้ถูกให้ลงมาที่ผืนแผ่นดินอินเดีย ส่วนท่านหญิงฮาวะนั้นลงที่เมืองจุดดะหรือจิดดะที่เรารู้จักกัน ต่อมาท่านนบีอาดัมอะลัยฮิสสลามก็ได้ออกตามหาท่านหญิงฮาวะ จนกระทั่งมาถึงจัมอัน จัมอันนี้ก็คือบริเวณทุ่งมุสดาลิฟะห์ ซึ่งมีอีกชื่อหนึ่งที่เรียกกันว่าอัลมัชอัรหรือที่เรียกว่าอัลมัชอัริลฮารอม เหตุที่เรียกดินแดนตรงนั้นว่าเป็นจัมอันเนี่ยก็เนื่องจากผู้คนทั้งหลายก็จะไปรวมตัวกันณที่นั่น เห็นได้ชัดเจนในช่วงของการประกอบพิธีฮัจญ์ ครั้นเมื่อท่านนบีอาดัมอะลัยฮิสสลามมาถึงที่จัมอันคือมุสดาลิฟะห์นั้นนะ ท่านหญิงฮาวาก็ได้เข้าไปหาท่านนบีอาดัมอะลัยฮิสสลาม เหมือนกับว่าทั้งคู่นั้นได้พัดพรากจากกันมา ก็ได้เข้า สวมกอดกัน ด้วยเหตุดังกล่าวนี้ดินแดนตรงนั้นจึงถูกเรียกว่าอัลมุสดาลิฟะห์ ก็คือสถานที่ที่ บุคคลทั้งสองได้เข้าสวมกอดกันอย่างใกล้ชิด ท่านอัตตบรอนีและอบูนุอัยม์ได้กล่าวไว้ในหนังสือฮิลยะตุลเอาลียา ตลอดจนท่านอิบนุอาซากิร ได้รายงานจากท่านอบีฮุรอยเราะห์กล่าวว่า قال رسول الله صلى الله عليه وسلم نزل آدم عليه السلام بالهند บอกว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าท่านนบีอาดัมอะลัยฮิสสลามนั้นได้ลงมาณที่อินเดีย และอิบนุอาซากิรก็ยังได้รายงานว่าท่านนบีอาดัมครั้นเมื่อท่านนั้นได้ถูกนำตัวลงมายังโลกใบนี้นั้นท่านลงมาที่อินเดีย มีระบุในอัตตบรานีจากท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอุมัรรฎิยัลลอฮุอันฮุมาบอกว่า لما أهبط الله آدم أهبطه بأرض الهند ثم جاء مكة ثم خرج إلى الشام فمات بها ครั้นเมื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงให้ท่านนบีอาดัมนั้น ลงมา พระองค์ได้ให้ท่านนบีอาดัมนั้นลงมาที่ผืนแผ่นดินอินเดีย ต่อมาท่านนบีอาดัมก็ได้มายังนครมักกะฮ์อัลมุกัรรมะห์ ต่อมาในภายหลังท่านนบีอาดัมก็ได้ออกไปยังแคว้นชามแล้วก็สิ้นชีวิตลงที่นั่น กล่าวโดยสรุปจากการ ศึกษาและก็วิเคราะห์สายรายงานทั้งหมดนั้นก็ได้ความสรุปว่า ท่านนบีอาดัมอะลัยฮิสสลามนั้นได้ลงมายัง โลกใบนี้ และท่านนั้นก็ลงพำนักอยู่ใน ชมพูทวีปหรืออินเดีย มีระบุชัดเจนว่าอินเดียตรงไหนนะครับนั่นก็คือญะซีเราะห์ซารันดีปหรือซีแลนด์ ก็คือศรีลังกานั่นเอง ลงมาณภูเขาแห่งหนึ่งซึ่งมีชื่อเรียกว่าเบา ท่านอิบนุบัตตูตะห์ได้ระบุเอาไว้ในภูมิบันทึกการเดินทางของท่านว่า ليس مرادي منذ وصلت هذه الجزيرة إلا زيارة القدم الكريمة قدم آدم عليه السلام وهم في جزيرة سيلان يسمونه بابا ويسمون حواء ماما ท่านอิบนุบัตตูตะห์ได้ระบุว่าฉันไม่ได้มีจุดมุ่งหมายอันใดเลยนับตั้งแต่ที่ฉันได้มาถึงเกาะแห่งนี้ก็คือเกาะซีลานหรือศรีลังกา นอกเสียจากเยี่ยมเยือน ไปดู รอยเท้า อันมีเกียรติซึ่งเป็นรอยเท้าของท่านนบีอาดัมอะลัยฮิสสลาม เพราะว่าบนยอดเขาดังกล่าวนั้นก็มีรอยเท้าแล้วก็เป็นที่ปรากฏอยู่จวบจนกระทั่งถึงทุกวันนี้ ผู้คนที่อยู่ในหมู่เกาะหรืออยู่ในเกาะซีลานนั้น เรียกขาน ท่านนบีอาดัมหรือว่ารอยเท้าของนบีอาดัมว่าบาบา และเรียกท่านนบี เรียกซิติฮาวะ ว่ามาม่า ก็คือพ่อและก็แม่นั่นเอง และก็ยังได้ระบุอีกว่าเชคอบูอับดุลลาห์อิบนุคอฟีฟรอฮิมะฮุลลอฮ์คือบุคคลแรกที่เปิดเส้นทางไปสู่การซิยาเราะห์รอยเท้าดังกล่าวนั้น เรื่องดังกล่าวนี้ก็เป็นเรื่องที่ รู้ไว้ใช่ว่าใส่บาแบกหาม เป็นเรื่องที่เราก็รับฟังเอาไว้นะครับจริงเท็จประการใดไม่มีหลักฐานในการยืนยัน ส่วน กูโบรหรือว่าสุสานของท่านนบีอาดัมอะลัยฮิสสลามนั้น อันนี้ก็มีความเห็นต่างกัน บางก็บอกว่า ท่านนบีอาดัมอะลัยฮิสสลามเมื่อท่านได้สิ้นชีวิตลงนั้นท่านได้ถูกฝังอยู่ที่บริเวณ ภูเขาที่มีชื่อว่าอบีกุบัยซิน ญะบัลอบีกุบัยส์ก็เป็นภูเขาที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียงกับมัสยิดิลฮารอมในปัจจุบันนี้ บางก็บอกว่าอยู่ที่ภูเขาเบา ที่เกาะศรีลังกานั่นแหละ เป็นสถานที่ที่ท่านนบีอาดัมได้ลงมาณที่นั่น บางก็บอกว่า ท่านนบีนูฮ์อะลัยฮิสสลามนั้น ได้ นำเอามยัดของท่านนบีอาดัมอะลัยฮิสสลามเนี่ยเอาไปฝังณบัยตุลมักดิส ก็คือกรุงเยรูซาเล็มประเทศปาเลสไตน์ภายหลังจากเกิดเหตุการณ์มหาอุทกภัยน้ำท่วมโลก ท่านด็อกเตอร์ ชาวกีอบูคาลีลผู้แต่งหนังสืออัตลัสอัลกุรอาน ท่านก็ได้ ให้น้ำหนักในสิ่งที่ท่านอัตตบรีและอิบนุลอาซีรอัลยะกูบี ได้รายงานเอาไว้ว่า أن آدم بعد أن غفر الله له حمله جبريل إلى جبل عرفات وعلمه مناسك الحج وأنه توفي ودفن عند سفح جبل أبي قبيس. ท่านนบีอาดัมอะลัยฮิสสลามภายหลังจากที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงลุกโทษให้แก่ท่านแล้วนั้น ปรากฏว่าท่านญิบรีลอะลัยฮิสสลามก็ได้นำพาท่านนบีอาดัมไปยัง ภูเขาแห่งทุ่งอาราฟาต ท่านญิบรีลก็ได้สอน พิธีกรรมในการประกอบพิธีฮัจญ์ให้แก่ท่านนบีอาดัมอะลัยฮิสสลาม และท่านนบีอาดัมอะลัยฮิสสลามก็ได้เสียชีวิต แล้วก็ถูกฝังอยู่ณตีนเขาของญะบัลอบีกุบัยซิน เพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับ บุคคลสำคัญในฐานะที่เป็นบิดาแห่งมนุษยชาติก็คือท่านนบีอาดัมอะลัยฮิสสลาม เรื่องราวเหล่านี้อาจจะ ไม่ใช่สิ่งที่ถูกระบุเอาไว้ในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน ไม่ใช่เรื่องชื่อบ้านนามเมืองที่มีการออกชื่อไว้อย่างชัดเจน แต่ถ้าว่าเป็นเรื่องราวที่มีความเกี่ยวพันกับอัตชีวประวัติของท่านนบีอาดัมอะลัยฮิสสลาม เป็นเรื่องที่ อาจจะนำมาประกอบในเรื่องของการศึกษาได้ บางส่วนก็อาจจะเป็น ทัศนะบางส่วนก็อาจจะเป็นความเห็นในขณะที่บางส่วนนั้นมีหลักฐานอ้างอิงจากหะดีษของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ทั้งหลายทั้งปวงนี้ก็เพื่อเป็นการ เพิ่มเติมในส่วนของความรู้ของพวกเราทั้งหลาย ที่เราทุกคนนั้นก็คงจะได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์ เกี่ยวกับท่านนบีอาดัมอะลัยฮิสสลามมาบ้างหรือได้เรียนรู้มามากพอสมควร การเพิ่มเติมข้อมูลเนื้อหาสาระในส่วนนี้นั้นก็เพื่อเป็นการเสริมเข้าไปเท่านั้นเอง แต่ว่าอย่างไรก็ตาม สิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องที่เราก็คงจะต้อง ศึกษา ในฐานะที่ว่าเป็นเกร็ดความรู้ แต่หาก ประเด็นสำคัญจริงๆที่พระมหาคัมภีร์อัลกุรอานได้ เล่าเอาไว้ใน อัลกุรอานเองนั้นจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้อง กับเนื้อหา เกี่ยวกับท่าทีของบุคคล ที่ได้แสดงพฤติกรรมเอาไว้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของท่านนบีอาดัมเรื่องของซิตีฮาวะ เรื่องของอิบลิสละนะตุลลอฮิอะลัยฮิ หรือการกำเนิดมนุษย์ ตลอดจนการ แสดงความเห็นของบรรดามาลาอิกะห์ เมื่อครั้งที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงแจ้งให้บรรดามาลาอิกะห์ทั้งหลายได้รับทราบว่าพระองค์จะได้ทรง สร้างมนุษย์ เพื่อที่จะนำเอา บทบัญญัติของพระองค์ท่านนั้นมาบังคับใช้ในโลกใบนี้ และที่สำคัญก็คือว่า เนื้อหาสาระของพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานในส่วนนี้นั้น เน้นในด้านของการ แสดงออกซึ่งความเป็นบ่าวที่มีความเชื่อฟังต่อองค์พระผู้เป็นเจ้า การบ่งบอกถึง ความประเสริฐของความรู้ที่ได้ยกฐานะของท่านนบีอาดัมอะลัยฮิสสลาม ให้เหนือกว่าแม้กระทั่ง มักโลกที่มีความประเสริฐอย่างเช่นบรรดามาลาอิกะห์ทั้งหลาย แล้วก็ นำไปสู่การ ออกคำสั่งขององค์พระผู้เป็นเจ้า ให้บรรดามาลาอิกะห์ ได้ทำการแสดงความคารวะต่อท่านนบีอาดัม เราจะสังเกตได้ว่า อัลกุรอานได้ใช้สำนวนว่าวะอัลละมะอาดัมัลอัสมาอะกุลละฮะ และอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงสอนอาดัมให้รู้ถึงนามชื่อทั้งหมด สิ่งต่างๆอุปกรณ์เครื่องใช้ เป็นสิ่งที่อัลลอฮฺได้ทรงสอนให้ท่านนบีอาดัมได้รู้ซึ่งเป็นสิ่งที่บรรดามาลาอิกะห์ทั้งหลายนั้นไม่รู้ ด้วยเหตุนี้พวกเขานั้นจึงยอมจำนนด้วยกับ ถ้อยความที่ว่า ซุบฮานะกะลาอิลมะลานาอิลลามาอัลลัมตะนาอินนะกะอันตัลอาลีมุลฮะกีม มหาบริสุทธิ์แด่พระองค์ท่าน หาได้มีความรู้อันใดสำหรับพวกเราไม่นอกเสียจากสิ่งที่พระองค์ได้ทรงสอนให้พวกเราทั้งหลายได้รู้ แท้จริงพระองค์ท่านนั้นทรงรู้ดียิ่งทรงปรีชาญาณยิ่ง นี่เป็นเรื่องที่สำคัญมากกว่าประเด็นที่เป็นข้อปลีกย่อย ขอให้เราทั้งหลายนั้นได้ศึกษาพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน แล้วพยายามวิเคราะห์ในส่วนที่เป็นเนื้อหาเป็นแก่นสาร ทั้งนี้เพื่อที่เราทั้งหลายนั้นจะได้รับทางนำจากพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน และเป็นหนึ่งจากผู้ที่ปฏิบัติตาม ทางนำขององค์พระผู้เป็นเจ้าที่พระองค์ได้ทรงระบุว่า فَمَنْ تَبِعَ هُدَايَ فَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ ดังนั้นบุคคลใดก็ตามที่ปฏิบัติตามทางนำของข้า ย่อมไม่มีความวิตกกังวลหรือความกลัวอันใดเหนือพวกเขาเหล่านั้นและพวกเขาเหล่านั้นจะไม่เป็นผู้ที่โศกเศร้าโศกาอาดูร ขอให้พวกเราทุกคนนั้นเป็นผู้ที่ ศึกษาประวัติศาสตร์แล้วได้บทเรียนจากประวัติศาสตร์นั้น ส่วนเรื่องที่เป็นเกร็ดความรู้นั้นก็เป็นการเสริมเติมเป็นการเพิ่มในส่วนของ ความรู้ทั่วไป วัลลอฮุวะลียุตตอฟิกวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์